นี่ครับพี่น้องครับห่อแรกแห้งมันครับพี่น้องเปิดออกครับพี่น้องครับแดงจึ้งคือผลบู๊ เป็นสมมาเด้อครับสมย่อยสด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 เลยน้ำเนี่ยมา มาพี่น้องมา แซ่บนะครับอันนี้ จด นอกกรอบครับพี่น้องอ่อน ลูกโดดนะครับ <coughs> นี่